รอมฎอนปีนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะอ่านอัลกุรอานให้จบทั้งเล่มภายในเดือนเดียว ดูคลิปนี้ให้จบครับ ผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องครับผมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานเกี่ยวกับเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งอัลลอฮ์ได้พูดถึงอัลกุรอานก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการถือศีลอดด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าอัลกุรอานเนี่ยถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอนและเราเนี่ยควรให้ความสำคัญกับอัลกุรอานพอๆกันกับการถือศีลอดเลยนะครับผมโดยวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งการอ่านอัลกุรอานอย่างไรให้จบทั้งเล่มภายในเดือนเดียวโดยไม่ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าหรือว่าลำบากเกินไปนะครับผมในอัลกุรอานเนี่ยนะครับประกอบไปด้วย30 ยุสหรือว่า30 บทโดยในแต่ละยุสนั้นจะมีจำนวนทั้งหมด20 หน้าหรือว่า10 แผ่นนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็น5 section ได้นะครับตามเวลาละหมาดของมุสลิมเราในแต่ละวันเราจะละหมาด5เวลาดังนั้นเราสามารถแบ่งอ่านอัลกุรอานได้เวลาละ4หน้าใน1วันเนี่ยเราสามารถอ่านแต่ละเวลา4หน้า4หน้า4หน้าไปเรื่อยๆจนครบ20หน้านั่นหมายความว่าใน1วันเราสามารถอ่านจบ1ยุสและใน1เดือนเราสามารถอ่านจบทั้งเล่มเป็นขั้นต่ำนะครับผมโดยคุณสามารถคูณเพิ่มได้เรื่อยๆตามความสามารถของคุณคุณจะอ่านให้มันจบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบหรือ5รอบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและผมแนะนำอย่างยิ่งโดยเฉพาะสตรีนะครับเนื่องจากสตรีเนี่ยไม่สามารถคาดเดาเวลาที่จะมารอบเดือนได้ดังนั้นหากคุณสามารถอ่านจบอัลกุรอานได้ทั้งเล่มก่อนที่จะจบเดือนรอมฎอนนับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะไม่พลาดผลบุญนะครับโดยคุณสามารถเปลี่ยนจากอ่านเวลาละ4หน้ามาเป็น8หน้าคุณอาจจะแบ่งเป็นก่อนละหมาด4หน้าและหลังละหมาด4หน้าโดย5เวลาละหมาดเนี่ยคุณจะอ่านไปทั้งหมด40หน้าและใน1เดือนคุณสามารถอ่านจบได้2รอบและสตรีเนี่ยสามารถอ่านจบได้1รอบภายใน15วันนั่นหมายความว่าหาก15วันภายหลังเนี่ยเขามารอบเดือนเขาก็ไม่พลาดผลบุญเพราะว่าเขาได้อ่านจบไปแล้ว1รอบนะครับผมและอีกอย่างที่ผมอยากจะฝากก็คือนอกจากที่คุณเนี่ยจะอ่านอัลกุรอานแล้วอย่าลืมที่จะศึกษาความหมายของมันด้วยนะครับว่าอัลลอฮ์ต้องการพูดอะไรให้กับเราสิ่งนี้คือคู่มือการใช้ชีวิตที่อัลลอฮ์ส่งมาให้เราและสิ่งนี้จะนำทางเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงสู่เป้าหมายชีวิตของเรานั่นก็คือการเป็นชาวสวรรค์นะครับหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปและแชร์ให้พี่น้องที่คุณรักเพื่อที่จะไม่พลาดผลบุญจาริยะห์สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ